โอ้ย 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 ปลาค่อครับ ส่วนมากคันตัวใหญ่กะสิ ว่าของกับใหม่ โอ้ เห็น ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ว่าสิลองมาใส่เบ็ดครับผม สิลองมาใส่เบ็ดปลาเบิ่งครับ หมายก็เป็นนี่ครับ หนอง อันนี้เป็นหนองสาธารณะเลยครับ หนองสาธารณะ หนองธรรมชาติครับผม ก็มีชาวบ้านจังซี่ ชาวบ้านมาใส่โป๊ะถิ่มไว้ ใส่ตุ้มกุ้งครับผม แล้วก็มีใส่มองครับ เขาเจ้ากำลังยามมองอยู่พุ้นก็มีครับ เห็นปลดมองอยู่ น่าสิมีปลา พวกปลาขาว ปลาอันนี้แหละครับ ถืก แต่ว่าผมจะมาใส่เบ็ด เดี๋ยวรอให้เขาเจ้า อาจจะเขาเจ้าขึ้นจักหน่อย ผมก็สิใส่ทิ้งไว้ครับ อาจจะไปหาย่างยายเบ็ดก่อนครับ ช่วงนี้มันฮ้อน อากาศฮ้อน ฮ้อนแบบนี้ ไอ้ใส่ฮวกลงไปถืกน้ำมันฮ้อน เดี๋ยวย่านฮวกมันตายครับ ผมอาจจะใส่มืดๆ นี่ครับ ด้านหลังก็เฮ็ดนาปังครับ เขาเจ้าเอาน้ำจากหนองครับ มาเฮ็ดนาปัง ข้าวก็งามครับผม นาปัง เสียงน้ำจากไฮ่นาไหลลงมานี่ครับ นี่ครับ น้ำไหลอาๆ กลับลงมาหนองคือเก่า น้ำนั้นเขาเจ้าก็สูบใส่ไฮ่นาคือเก่าครับผม ไทบ้านเขาเจ้ากำลังยามมองครับ สิมีอยู่ เดี๋ยวผมสิลองย่างหายายเบ็ดไปก่อนครับ ผมสิปักเบ็ด ปักเบ็ดไปแล้วก็ค่ำๆ มืดๆ จังสิมาเสียบเหยื่อครับ เบ็ดบ่หลายครับ เบ็ด 30 กว่าหลังหนึ่ง นี่ครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดดวงน้อยครับ ปกติเบ็ดรุ่นนี้จะใส่เหยื่อขี้กระเดือน ใส่เหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือน ใส่ไอ้สำหรับพวกปลาดุกครับผม แต่ว่าบ่มีเบ็ดใหญ่ก็เลยเอาอันน้อยมา เหยื่อเป็นเหยื่อฮวกครับ เหยื่อฮวก ฟาร์มฮวกเขาเจ้าเริ่มเฮ็ดฮวกได้แล้วครับ ขีดละ 30 บาทครับ ตัวน้อยหนึ่ง จักสิยามได้จักรอบบ่ จักสิยามได้จักรอบครับ ฮวก ลองซื้อมาขีดหนึ่งครับผม 30 บาท เบ็ดกะ 30 กว่าหลังครับผม ค่ำแล้วครับ อากาศก็เริ่มเย็นๆ แล้วครับ น้ำคาดว่าน่าสิเย็นจักหน่อย น้ำเย็นอยู่ครับ ฮวกเฮาก็สิบ่ตายครับ ฮวกใส่ค่ำๆ จังซี่ ปลาน้อยก็บ่มาแย่งกินพร้อมครับ ปลาน้อยก็บ่มากวนพร้อม คันเฮาใส่ตะเว็นน่ะ ปลาน้อยนี่จะมากวนก่อนครับ ปลาน้อยจะมากินแต่เหยื่อก่อน ใส่เหยื่อฮวกให้จมลงไปประมาณนี้ครับ นิ้วมือหนึ่งครับผม เพื่อที่จะให้ฮวกมันลอยขึ้น คันเฮาใส่ริมน้ำ ผิวน้ำเลยนี่ ฮวกมันสิบ่ดิ้นครับผม ปลาสิบ่เห็น วิธีการใส่เหยื่อฮวกกะประมาณนี้ครับ ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ยังเมื่อยเลย โคตรเมื่อย โอ้ย หม่องใส่ยากครับ หม่องที่จะเสียบเบ็ดไปขี้ตม แล้วก็ย่างยากครับผม น้ำพี่ ขี้ตมพี่ ฮอดเครื่องเกิบบูทครับผม ทั้งฮ้อนทั้งอ้าว เฮ้ย เดี๋ยว แก้เมื่อยแหน่จักหน่อยครับผม <laughs> เดี๋ยวขอแก้เมื่อยจักหน่อย อ่ะ เฮ็ดปูจักหน่อยครับผม ปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากิน ขอให้มันหมานเด้อ ได้ปลาไปอยากไปกิน ปกปักรักษา อย่าได้ตื่นได้ท้วง เอา ขอให้มันหมาน มันหมาน เดี๋ยว <laughs> แก้เมื่อยจักหน่อยครับผม จวดจัดขนาดครับผม เดี๋ยวสินั่งพักจักชั่วโมงหนึ่งครับผม จั่งสิไปยาม มีความรู้สึกว่าปลาจะกินช้าแหน่นิดนึง เพราะว่าช่วงแล้งหั่นเขาเจ้ากะมาลงมาใส่มอง ใส่มองใส่ปลาอยู่ครับ เอา เดี๋ยวจั่งใดก็ขอนั่งพักก่อนครับ เฮาจั่งไปลุยไปยามนำกันครับ เซาเมื่อยไปหน่อยหนึ่งครับ วันหนึ่งครับ ประมาณ 30 นาที แต่สิพามายามเบ็ดครับผม มาเลาะเบิ่งเบ็ด ประเดิมหลังแรก เหยื่อ อย่าว่าเหยื่อเบิดเถอะเว้ย เออ เหยื่อเบิดครับผม เดี๋ยวขอใส่เบ็ดกันครับ ใส่เหยื่อก่อน หลังข้างหน้านี่ส่งดึงดืดๆ ดืดๆ ครับผม ปลาค่อน้อยป่ะ นี่ครับผม ปลาค่อน้อยครับ ดึงดืดๆ ดืดๆ อยู่นี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ปลาค่อน้อย <laughs> เอาครับผม เดี๋ยวขอเก็บมันครับ แนมไปหลังข้างหน้า คือมีปลาถืกเบ็ดครับผม แม่นบ่ นี่ครับผม ปลาค่อครับ ใส่สวยขึ้นมาน้อยหนึ่ง ใหญ่กว่าตัวแรกน้อยหนึ่งครับผม ใส่สวยขึ้นมาหน่อย นี่ครับผม ตกน้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผม เนาะ กล้องบ่โฟกัส นี่ครับผม เอา เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ หลังข้างหน้าแนมไปมีปลาค่อถืกเบ็ดอีกแล้วครับผม แนมมาเห็นโตเลย ใส่ซ้ำตัวที่สองเลยครับผม แม่นวะ สูสีกับตัวที่สองครับ อาจจะน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ใหญ่กว่าตัวแรกหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับผม ครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่สามครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม แนมไปหลังข้างหน้ามีปลาถืกเบ็ดครับผม จักสิเป็นปลาหยังตัว อาจจะเป็นปลาค่อน้อยครับ เห็นดิ้นเงาะๆแงะๆอยู่นั่นครับ ปลาค่อน้อยอีหลี เอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าไซส์ใหญ่ส่ำใด น้อยส่ำใด โอ้โห ล้ม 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 ส่ำตัวแรกเลยครับผม ปึ๊บ เอาคือเก่าครับ ถืกเบ็ดแล้ว เข้าถุงไปก่อน <laughs> ส่ำตัวแรกเลยครับ เอา เดี๋ยวขอเก็บมันครับ ยามรอบแรกเสร็จเรียบร้อยครับผม เนี่ยเหลือหน่อยหนึ่งอยู่ ยามได้อีกรอบหนึ่งอยู่ครับนี่ จัดไปครับผม สี่แต้ม <laughs> สี่แต้ม ใส่ป่นครับผม ส่วนมาก เอา พอได้แล้วคาบอยู่แล้วครับ รอบแรกเฮา เดี๋ยวสิพักจักหน่อยแล้ว มายามอีกจักรอบหนึ่งครับ ครับพี่น้องผม เซาเมื่อยพักหนึ่งแล้วครับ น่าสิประมาณ 3 ทุ่มนิดๆแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพามายามเบ็ดอีกสักรอบหนึ่งครับผม รอบแรก โอ้ หมานอยู่เด้ ได้ปลาค่อสี่ตัวครับผม อาจจะตัวบ่ใหญ่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งยามเบ็ดต่อครับผม ยามรอบสอง หลังนี้คือทรงมีอาการวะ อุ้ย ประเดิมหลังแรกมีอาการเลยครับผม หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ ตอนที่แรก รอบแรกมายาม ยามเบิ่งหัน โอ้ เป็นปลาเข็งครับผม มีแต้มครับผม ถือว่ามีแต้ม นับแต้มคือเก่าครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ แม่ใหญ่เด้อ นี่ครับผม ตกใหญ่ครับ เอา เดี๋ยวขอเก็บมันครับ ยามกันต่อครับผม หลังแรกปลาเข็งครับผม อันนี้เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับ ในฮวกนี้ ส่วนมากนี่เหยื่อจะบ่ค่อยหล่อนครับผม นี่ อันนี้ก็อยู่คือเก่า รอบสองนี้ยังบ่มีแต้มปลาค่อหรือปลาดุกครับผม นี่ครับ พวกพี่ปลากินไปแล้ว ปลาซิวนะ ปลาซิวแตกจากๆครับผม ถืกไฟ หลังนี้ก็ <laughs> เหยื่อก็ยังลอยดองๆอยู่คือเก่าครับผม ฮวกยังลอยอยู่คือเก่า อันนี้ก็คือกันครับ ฮวกก็ยังลอยคือเก่า บ่มีแต้มตื่มเลยบ่วะ เอ้า เดี๋ยวหลังใดมีอาการถืกปลาเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม เว้าให้ฝึก เว้ายังบ่ขาดความครับผม หลังต่อมานี่ เห็นดิ้นงึบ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 ครับ ปลาหยังวะ โอ้ย โอ้ย ดึง โอ้ย ปลาค่อครับผม ตัวบ่ค่อยใหญ่ดอก ใส่ <laughs> นิดหน่อยครับผม อีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้ม อื้อหือ จะดิ้น จะดิ้น มันสิหลุด อึ๊บ นี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ แนมไปข้างหน้าเบ็ดจมครับผม จักสิอยู่บ่ โอ้ย เห็นดิ้นงุบงุบเลย อุ้ย อุ้ย ปลาค่อใหญ่ เดี๋ยว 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 โอ้ อย่าหลุดเด้อ ปลาค่อใหญ่ครับผม ว่าอยู่แนมมาคือเบ็ดจมวะ ดิ้นบักแฮงเลย โอ้ย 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 เบ็ดแฮงดวงน้อยๆ เบ็ดแฮงดวงน้อยๆ ยังไงวะเนี่ย ตักกะบ่ได้เอามา บ้าเอ้ย ต้องมายกขาใหม่อีก อ้าวครับผม ขึ้นโคกเรียบร้อย โอ้ย บักใหญ่ครับ บักใหญ่เลย โอ้ โคตรตื่นเต้นครับผม โอ้ บ่คิดว่าเบ็ดจะเอาอยู่ โอ้ย เดี๋ยวหมุนกล้องมาทางน้ำ บกไกล ใกล้น้ำก่อน อุ้ย ไซส์ใหญ่ครับผม น่าจะประมาณ 5 ขีดครับผม โอ้ โคตรตื่นเต้นเลย <laughs> บ่แม่นหยังดอก เบ็ดมันอันดวงน้อยนะครับ ย่านมันอันง้าง ย่านเอาปลาบ่อยู่ โอ้ ว่าอยู่ว่าแนมมาเบ็ดจมครับผม เอา มันๆ ครับผม สุดยอดครับ ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม รอบแรกได้สี่ตัว ปลาค่อใส่ป่นส่วนมากครับ รอบสองนี่ได้สาม ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาค่อใส่ป่นตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับผม โอ้ ผมนี่โคตรตื่นเต้นเลย <laughs> แม่นหยังดอก เบ็ดมันดวงน้อยแล้วก็ <laughs> แนวตักก็บ่ได้เอามาครับผม ก็ได้โตก็ถือว่าโอเค หมานเติบครับผม เดี๋ยวเฮาสิกลับไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านกันอีกเทื่อนึง แล้วก็มื้อเช้าจั่งมายามนำกันครับผม ไป ดึกแล้วครับผม กลับบ้านกันครับมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานของเฮาครับผม กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเทออกมา ผลงานรอบกลางคืนครับผม นี่ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ใส่น้อยๆ ใส่ป่นครับ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นมื้อเช้าอีกเทื่อหนึ่งครับผม เพื่อหมานตื่มกัน สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ ครับผม ยามมื้อเช้านี่อากาศอาจสิเย็นๆ แหน่จักหน่อย จะบ่ฮ้อนคือยามมื้อแลงครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับ ตรงนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาปังครับ ตรงที่เฮ็ดนาปังก็แนมไปไกลก็จะแล้งๆ ครับ บรรยากาศหนองครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับผม ชาวบ้านก็มายามโป๊ะ มายามพุ้นครับ อยู่ไกลพุ้นครับ มายามมองที่เพิ่นมาใส่เมื่อวานตอนแลงครับ เดี๋ยวเฮาสิพามายามเบ็ด ที่แน่นี้ แนมไปหลังที่สองนี้ ปลาถืกเบ็ดครับผม <laughs> จักสิเป็นปลาหยังบ่ครับ นี่หลังนี้ หลังแรก เนี่ย เฮาแนมไปเห็นหลังที่สองปลาถืกเบ็ดแล้วก็ปู๊ด แนมอยู่ไกลพุ้นเห็นมันดิ้นอยู่ครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งหลังนี้ครับ สิเป็นปลาหยัง ส่วนมากกับปลาค่อครับ แต่หวังไว้หั่นอยากได้ปลาดุก บ่มีเลย ปลาค่อครับ ปาบ ปลาค่อใส่ป่นครับผม เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน เรียบร้อยครับผม แต้มแรกใส่สวยครับ ไป เดี๋ยวเราไปยามต่อครับ นี่ครับผม หลังนี้ถืกปลาเนี่ย ดิ้นงึกๆ อยู่ แต่ว่าหลังพุ้นเบ็ดจมครับ น่าสิโตใหญ่กว่าครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งหลังพุ้นครับ ตอนแนมมามันดิ้นบุ่มๆ อยู่เด้ หรือว่าหลุดแล้ว โอ้ บ่มีเลยครับ เบ็ดจม แต่ว่าหังหลุดครับ โอ้ย ผมแนมมาดิ้นบุ่มๆ อยู่ครับ หลุดตอนที่ผมแนมมาแน่เลยเบิ่ง พันลุมอุ้มเลย <laughs> โอ้ ยังเสียดายเลย แนมมาไกลยังเห็นมันดิ้นบุ่มๆ อยู่เลยครับ เอาตัวน้อยนี่ก่อน โอ้ย อุตส่าห์ว่าสิมาเอาหลังนี้แล้วนะครับ หลุดเสยเลย ลีลาหลาย เอา เดี๋ยวเอาตัวน้อยนี่ก่อนครับ โอ้โห ตัวน้อยนี้เก็ดหลุดไปเลยครับ สงสัยจะมีปลาใหญ่มากินมันครับ โอ้ เสียดายครับ ตัวที่ดึงเบ็ดหลุด หลังข้างหน้านี่ก็มีอาการครับผม น่าสิโตบ่ใหญ่ครับ แม่นปลาก็ได้ ส่งดิ้นดึดๆ ดึดๆ อยู่ครับ ส่วนมากคันตัวใหญ่ก็สิหลุดครับผม <laughs> ก็สิเหลือใส่น้อยๆ มินินี่แหละครับ ใส่ป่น เดี๋ยวพอละ ยังเบ็ดอยู่ เพราะว่าเบ็ดมันดวงบ่ค่อยใหญ่ครับ หาแต้มสามครับผม อีกหลังหนึ่งที่มีอาการครับผม ปลาหยังวะนี่ ปลาเข็งครับผม อึ๊บ นี่ ผู้ใดเป็นหมู่โตเมื่อคืนครับผม เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง โอ้ แต่เมื่อคืนได้แม่ไงครับ อันนี้ตัวน้อยหนึ่ง เอาคือเก่าครับผม ถืกเบ็ดเฮาละ หลังนี้ถืกปลาบู่น้อยครับผม นี่ครับผม ปลาบู่น้อย แต่ว่าเดี๋ยวปลาบู่นี่ผมปล่อยมันดีกว่าครับ มันตัวน้อยแฮงครับ เฮ้ย หลังนั้นก็ถืกปลาปะวะ ดิ้นดิ้น นี่ โอ้ อันนี้ฮวกครับผม โอ้ ฮวกยังยังอยู่เด้ นึกว่าถืกปลา เดี๋ยวขอปล่อยปลาบู่น้อยตัวนี้กันครับ แนมมาหลังข้างหน้านี่ เบ็ดลอยอยู่เทิงฟ้าครับผม โอ้โห เจอของใหญ่พี่น้องเอ้ย หลุด โอ้ย เสียดายนะครับ โอ้ย หลุดครับผม หลังนี่ ดึงเบ็ดขึ้นมาอยู่เทิงฟ้าเลย เสียดาย เสียดาย แนมไปข้างหน้ามีเบ็ดหลังหนึ่ง ทรงสีจมๆ ครับผม โอ้ ย่านบ่อยู่อยู่ครับ บ่ดิ้นแหม ก็สิว่าแหม คันมันอยู่นี่น่าสิดิ้น แต่ว่าเดี๋ยวเก็บหลังนี้ก่อน หัวปลาบ่วะ หรือกอไม้วะ อุ้ย หัวปลาครับผม อยู่อยู่ วานบ่อยู่ เห็นจมๆ แต่ว่าบ่ดิ้นครับผม ว่าของกับไม้ โอ้ เกล็ดหลุดเกล็ดหล่อนหมดแล้วครับ <laughs> ต้องใส่ถืกตะเวน กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม รอบเช้า ได้ปลาบ่หลายปานใดครับ ปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโตครับผม นี่เบ็ดเหยียดหลังหนึ่งครับผม เบ็ดล่าหลังหนึ่ง ล่าแบบเหยียดเลยเด้อครับ ซื่อคิงนิ่งเลย <laughs> เอ้ย คันแม่นยามมื้อคืนนี่ จักสิทันบ่ทันมื้อครับนี่ นี่ครับ เบ็ดแบบง้างขนาดนี้เลยครับ แล้วก็มีฮอยแข้วกัดพร้อมครับ มีฮอยกัดเป็นบัก เป็นบัก เป็นบักพร้อมครับ พอเจอของใหญ่ครับผม เล่นเอาเบ็ดอ้างะปังซังครับผม อ่ะ มื้อนี้กะสายแล้วครับ ตะเว็นขึ้นแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า จัดเมนูหยังจัง ไปเบิ่งอยู่บ้านนะครับผม มาเบิ่งผลงานรอบเช้าครับผม ปลาสี่ห้าโตครับผม จะได้เบ็ดง้างไปหลังหนึ่งครับ หลุดกระหลายหลังครับ นี่ครับผม ปลาสี่ห้าโต ใส่สมาก็ใส่ป่นครับผม อันนี้ผลงานเมื่อคืนนี่ครับ นี่ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง อ่ะ นี่ครับผม ผลงานรอบเช้ารอบคืน กะพอได้อยู่ได้กินครับผม จัดเมนูทอดครับผม ตำถั่วครับผม กินกับทอดปลา ครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับผม ข้าวเช้า เมนูหลากหลายครับ มื้อนี้ทั้งทอดปลา ตำถั่ว ทอดไข่ครับ แกงปลา มาครับ มากินนำกันครับ เดี๋ยว ขอน้ำรองคอจักหน้อยหนึ่งครับ <laughs> ก็กินข้าวแซ่บครับ จดจัดขนาดครับผม มาครับมา บัดนี้ กินข้าวนำกันครับ
กินเหล้าปึ้งออกมา
บรรยากาศขนาดครับผม มาเลยครับเด้อ ใครท่านได้กินข้าว กินข้าวนำกันครับ ทอดปลา กรอบๆ ทอดแบบกรอบนอกนุ่มในครับ กินกับตำถั่วแซ่บๆ ครับ หลานน้อยปิดเทอมแล้วครับ พ่อกับแม่มาเอาไปอยู่นำล่ะ เปิดเทอมจะสิกลับมาใหม่ครับ ครับพี่น้องผม จังใดขอตัวกินข้าวกันครับ มักคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ